สวัสดีครับ พีเพนะครับผม พีเพจะมาสอนวิธีการอัปเดตสับเจ้าตัว POCO X เจ็ด ห้า จี หรือว่าใช้กับแบรนด์ของ Xiaomi ได้ทุกรุ่น ในการอัปเดตเป็นตัว Xiaomi Hyper โอ เอส สอง หรือว่าตัว Android สิบห้า ซึ่งตัวนี้กับงบที่พีซื้อมา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ณ ปัจจุบันวันที่พีลงคลิปสามารถอัปเดตเป็นตัว Android สิบห้า แล้ว ซึ่งบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากครับผมตัวนี้จากเดิมพีผมใช้งาน Android สิบสี่ ใช้งานดีมาก ณ ปัจจุบันตอนนี้สามารถอัปเดตแล้วงบเรท ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สเปคให้มาจัดเต็มโคตรๆเป็น The Best ในปี สองพันยี่สิบห้า สับมือถือเรทราคา ห้าพัน หกพัน ที่เกินคุ้มจริงครับ พี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อ ซึ่งพี่สั่งซื้อตัวนี้มาตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการสั่งซื้อผมบางครั้งนะครับ เราค้นหาเองอาจเจอของปลอมแนะนำว่าให้กดซื้อตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการสั่งซื้อผมบางครั้งเราค้นหาเองนะครับผมก็จะบางครั้งราคาอาจจะขึ้น หรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะลงแนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุดแล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือว่าใต้คอมเมนต์คลิปผมมาดูว่าในการอัปเดตเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมตัวนี้เข้าไปที่เมนูในการตั้งค่าผมตัวนี้นะครับ จะขึ้นคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์ ถ้าเราเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะว่าให้เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ผม พีเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi หก ตัวนี้สามารถ support Wi-Fi สี่ และ Wi-Fi ห้า และ Wi-Fi หก ได้ ถือว่าตัวนี้ให้มาจัดเต็มมากครับผม อันนี้พีผมใช้งานคือรุ่นแรมแปดกิกบวกเพิ่มแปดกิกกับความจุ สองห้าหก ณ ปัจจุบันตอนนี้ พียังไม่อัปเดตคือเป็น Android สิบสี่ หรือว่า Xiaomi Hyper โอ เอส version หนึ่ง นะครับ พีกดคำว่าอัปเดตครับ นี่ อันนี้คือกำลังดาวน์โหลดตัวซอฟต์แวร์ครับ ถ้าเราผมดาวน์โหลดเสร็จเต็มหนึ่งร้อยเราก็จะขึ้นคำว่า Reboot ครับ เราก็สามารถทำการติดตั้งตัวที่เป็นระบบของตัว Xiaomi Hyper โอ เอส version สอง ได้ ในการดาวน์โหลดก็ประมาณ หกจุดหนึ่ง กิกนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ครับผม ถ้าบางคนไม่ขึ้นคำว่าอัปเดตก็กดคำว่าตัว Xiaomi Hyper โอ เอส ได้เลยนะครับผมแบบนี้มันจะเป็นการเช็คตัวซอฟต์แวร์ของเราผมนี่ครับผมตัวนี้ก็บอกเลยว่ามีอะไรปรับปรุงอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมเพราะว่าตัวนี้จะเก่งในเรื่อง เอ ไอ ครับ ตัว Xiaomi Hyper โอ เอส เนี่ยจะปรับปรุงหลักๆคือ เอ ไอ ครับ แล้วก็ปรับปรุงในการถ่ายรูปครับผมตัวนี้ ซึ่งปัจจุบันพีผมใช้งานมาเป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ ก็ถือว่าถ่ายรูปได้ดีมากนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ที่ผมแล้วก็ทำการดาวน์โหลดไว้ ซึ่งดาวน์โหลดถือว่ารวดเร็วทันใจมากครับ พี่ผมจะขอพูดถึงก่อนว่าสเปคตัวนี้เป็นอย่างไรบ้าง หน้าจอความคมชัด หนึ่งจุดห้า เค นะผมตัวนี้กับ ซี พี ยู ที่มีความเร็วความแรงมากครับ กับตัว Dimensity เจ็ดสามศูนย์ Ultra ผมหน้าจอ AMOLED สีสันดีมาก กับกล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน มีการสั่น โอ ไอ เอส แล้วก็กันฝุ่นกันน้ำที่ ไอ พี หกแปด ครับ บอกเลยว่าคุณภาพตัวนี้ให้มาถือว่าเกินคุ้มจริงครับ ลำโพงคู่แบบตัว Dolby Atmos ครับ ซึ่งพี่ใช้งานมากับตัวนี้บอกเลยว่าเพียงพอ กล้องถือว่าถ่ายรูปมีความคมชัดดีมากครับ ขอบจอมีความโค้งบางนะครับผมโค้งมนนะครับผมตัวนี้ แล้วก็ตัวเครื่องมีความบาง จับพอเหมาะพอควรตัวนี้ดีมากครับ นี่ครับผมถือว่า Wi-Fi หก ในการดาวน์โหลดข้อมูลตัวนี้นะ มุมมองพีถือว่าให้มาดีมากครับ ดาวน์โหลดผมไม่นานนะผมตัวนี้ผมประมาณสัก ห้าถึงสิบห้า นาทีนะผมในการอัปเดตนะครับผมตัวซอฟต์แวร์นะครับ นี่ มาดูว่าหลังจาก P อัปเดตจะเป็นไงบ้างผม P จะขอตัดไปหลังจาก P อัปเดตเสร็จเลยนะครับ หลังจาก P ทำการอัปเดตตัวเครื่องเสร็จครับ อย่างแรกที่ P รู้สึกว้าวเลยคือ สีสันของหน้าจอ รู้สึกว่าสีสันในการเร่งแสงออกมา ตัวนี้ระบบ auto คือดีขึ้นกว่าตัวที่เป็น Android สิบสี่ ในเจ้าตัว POCO X เจ็ด มากครับผมตัวนี้ ซึ่งพี่รู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าใครมีเจ้าตัว POCO X เจ็ด นะว่าให้อัปเดตเป็นตัว Android สิบห้า หรือว่า Xiaomi Hyper โอ เอส เวอร์ชันสอง เลย รู้สึกว่าความ smooth ในการ touch คือดีมาก สามารถเทียบเท่ากับมือถือหลักหมื่นได้อย่างสบายตัวนี้ผมแรมแปดกิกบวกเพิ่มแปดกิก ซึ่งให้มาเพียงพอมากนะครับ แล้วก็จับสัญญาณ Wi-Fi ถือว่าจับดีขึ้นกว่าเดิมเพิ่มขึ้นเลยครับผมตัวนี้ ซึ่งพี่รู้สึกว้าวมากครับผมตัวนี้ แล้วก็ในการ touch ในการกดครับ มีความ smooth มากๆครับผมตัวนี้ บอกเลยว่าสุดจริง แล้วก็พร้อมกับในการการปรับแต่งตัว ยู ไอ ซึ่งพี่รู้สึกว่ากล้องปรับปรุงในการทำแสงทำรูปภาพออกมาได้ดีเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอย่างเยอะครับ นี่ถ่ายรูปง่ายผมแล้วก็ ยู ไอ ต่างๆผมตัวกล้องบอกเลยว่าตัวนี้ให้มาถือว่าสุดจริงครับ นี่ สีสันก็ถือว่าดีมากๆครับผมในการอัปเดตตัวล่าสุด แล้วก็ตัวผม เอ ไอ มีการปรับปรุงที่ดีขึ้นครับผม เพราะว่าตัวนี้เป็น เอ ไอ เวอร์ชัน Pro หรือว่าเวอร์ชันเต็มครับผม เพราะว่าอัปเดตเป็นตัว Android สิบห้า แล้ว เอ ไอ ทำงานบอกเลยว่าตัวนี้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผม จากเดิมมันดีขึ้นมากๆแล้ว พออัปเดตเป็นเวอร์ชันนี้คือโคตรดีครับ คือดีแบบมากๆเลยครับ คือในการปรับตัว skin tone ตัวนี้ปรับได้อย่าง perfect จริงครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่า เฮ้ย เอ ไอ ตัวนี้ทำไมให้เรามาถือว่าจัดเต็มกับคุณภาพสุดๆครับ พี่ผมจะลองทำการถ่ายรูปให้ดูว่า เฮ้ย ถ้าพี่ทำการถ่ายรูปสีกับเคสกับพื้นหลัง มันเป็นแบบนี้ แล้ว เอ ไอ มันจะสามารถทำการลบได้อย่างเนี้ยไหม ซึ่งภาพนี้ยากมากค่ะ Apple ยังลบไม่ได้นะครับผมในความเนียบ แต่ตัวนี้ผมสามารถทำการลบมาดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมนี่ครับ มีหมวดโปรนะครับผมในการใช้งานด้วย ซึ่งพี่รู้สึกว่าว้าวมากผมมาดูว่าเป็นไงบ้างผม อันนี้คือเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงนะครับ มาดูว่า เอ ไอ นะครับ คือ process ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับ อันนี้ขอชื่นชมสับตัว เอ ไอ นะครับ บอกเลยว่าเพียงพอมากครับผมตัวนี้นะครับ เนี่ยผมสามารถใช้งานได้ง่ายเพราะว่ามีฟังก์ชัน เอ ไอ เป็นหมวดโปรด้วยนะครับผมตัวนี้ครับผม ซึ่งบอกเลยว่าให้มาดีมากครับ นี่ฟังก์ชันต่างๆผมในการใช้งาน คือแบบคือเป็นอะไรที่ work มากครับ เพราะว่าพีอัปเดตสุดรู้สึกว่ามันมีหมวดโปรดูน่าใช้งานขึ้นนะแล้วก็ผมเสียงลำโพงคือดีขึ้นกว่าเดิมอย่างเยอะนะครับผมตัวนี้นะครับ เพราะว่าลำโพงเป็นลำโพงแบบ Dolby Atmos เนาะนะครับผมตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าเสียงดีขึ้นแล้วก็ฟังก์ชันของ Dolby Atmos ตอบสนองได้อย่างดีมากครับดูว่าเสียงจะเป็นอย่างไรนะครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
บอกเลยว่าเสียงเบสเสียงกลางคืออัปเดตแล้วโคตรว้าว เสียงโคตรดีครับ คุ้มมากกับงบ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มา แล้วก็ผมหน้าจอสามารถ support เป็น สี่ เค หกสิบ เฟรม แล้วสีสันของหน้าจอบอกเลยว่ามีความ smooth สีภาพมีความคมชัดเพิ่มขึ้นกว่าเดิมหลังจากพีอัปเดตเป็นตัว Android สิบห้า แล้วรู้สึกว่าภาพสีดำดำสนิทดีมากครับ ภาพโคตรสวยเลยครับผมตัวนี้นะครับ บอกเลยว่า work จริงกับฟังก์ชันหลังจากอัปเดตตัวนี้มา ซึ่งเอาตรงนะ ใครแนะนำว่าให้อัปเดตผมรู้สึกว่าว้าวมาก ยู ไอ ในการแบ่งหน้าจอในการค้นแอปต่างๆ ตัวนี้บอกเลยว่าเพียงพอมากๆครับ ในการใช้งานทั่วไป บอกเลยว่าเพียงพอแกลเลอรี่ของภาพ เอ ไอ ปรับปรุงขึ้นกว่าเดิมอย่างเยอะครับผมตัวนี้นะครับ นี่อันนี้ฟังก์ชันในการตั้งค่านะครับ ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆให้เราเยอะแยะมากมายนะครับผมตัวนี้นะครับไม่นะว่าพี่บอกเลยว่าอัปเดตเลยครับผมคุ้มครับผมตัวนี้พี่ขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อตัวนี้มาตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้สำหรับนี้ขอบคุณครับ